สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้เกม Soul Land New World เกมถังซานเวอร์ชัน PC Cross Platform ครับ เวอร์ชันนี้น่าเล่นมากๆ ใครยังไม่ได้เล่นแนะนำเลย ผมจะแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับระบบของการ์ดวิญญาณ การ์ดวิญญาณค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่า ให้ status ของเราดีมากๆครับ ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้หมด เท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะ อย่างแรกก็คือการ์ดวิญญาณเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 คอลัมน์ เล่นใหม่ๆอาจจะเล่นใหม่ๆจะมีแค่คอลัมน์เดียว ตอนนี้จะมีถ้าเล่นไปนานๆก็มี 3 นะครับ ต่างกันอย่างไรดูที่ตรงกลางตรงนี้ เขาบอกว่าเขาต้องการสายว่องไวนะครับ สายฮิวและสายโจมตีเนี่ย ตามนี้เลยเนี่ย ไม่ต้องเรียงตามนะ ไม่ต้องเรียงตามนะครับ แต่ขอให้มีสายเขียวเนี่ย2แดง 2 ม่วง 1 ถ้าได้มาจะเป็นยังไง ก็จะได้ มิตรภาพร่วมประสาน SSR ทั้งหมด พลังป้องกัน 120 HP 1200 แล้วก็ได้ตามนี้เลย ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งหมดเนี่ย มันกลายเป็น ultra rare ก็จะได้ตามข้างล่างนี้ นะครับ ทีนี้มาดูเกรดการ์ดก่อน แวบมาดูเกรดการ์ดนิดนึง การ์ดที่เราควรจะเอามาใส่ มันก็ควรเป็นระดับ SSR แต่เรามี SSR หลายแบบ อันนี้คือ EXSSR คือระดับที่สูงที่สุดแล้ว เมื่อมันแปลงร่างเป็น Ultra Rare มันก็จะเป็นระดับที่สูงที่สุด พวกนี้คะแนนสูงสุดจะอยู่ที่ 1870 ให้เช็คดูได้ อันนี้คือ SSR แท้ แต่ไม่ใช่ EX ไง คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 1620 ถ้าเป็นอย่างนี้คือเอา rare ขึ้นมาทำให้เป็น SSR จะเป็น 1216 ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรายังมีการ์ดไม่เยอะ เราก็ใส่อะไรไปก่อนก็ได้ แต่เมื่อตอนท้ายๆที่เรามีการ์ดเยอะแล้วเนี่ย เราก็ควรเอาแต่การ์ดที่มันเป็น SSR แท้หรือ EXSSR มาใส่นะครับ เพราะว่ามันจะได้ ความแรงสูงมาก มาดูตรงนี้แนะนำจับคู่ บางคนเข้ามาดูแล้วคิดว่าโอ้มีการ combo set ถ้าเราใส่ของตามนี้นะ เราจะได้ฐานะวิญญาณ4แต่นี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่การ combo set มันเป็นการที่เขาจำแนกไว้ให้ว่าการ์ดประเภทนี้ นี่ status ผูกมัดมันคืออะไร นี่ เห็นไหมครับ status ผูกมัดมันจะไปในทิศทางเดียวกัน status ผูกมัด damage คีเห็นไหมครับเนี่ย status ผูกมัดฐานะล่าวิญญาณ status ผูกมัดล่าวิญญาณ status ผูกมัดล่าวิญญาณ เราก็เอามาบวกกันนะครับ เอาพวกนี้มาบวกกันบวกกันบวกกัน มันก็จะเป็นไปตามที่เขาบอกตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นการเข้าเซตนะ แค่มันเป็นการประเภท เครือเดียวกัน ซึ่งเขาจะอ้างอิงจาก ขั้นต้น status ผูกมัดที่มันเป็นผูกมัดขั้นต้น ตรงนี้ ยกตัวอย่าง เยี่ยกวนตัวเนี้ย status ผูกมัดของมันก็คือ critical level 1เป็น critical 1 level 3 critical 1.2 แต่เงื่อนไขคืออะไร มีสหาย SR ถึง 4 ดาว อีกอันหนึ่งคือมีสหาย 2 ตัว SR ถึง 6 ดาว ตัวนี้ถ้าเข้าเงื่อนไขมันก็จะเปิดความสามารถพิเศษให้ แต่ตรงเนี้ยที่เขาแนะนำเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะเปิดไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ สะสมของสหายพวกนี้ ทีนี้ เราจะทำตามก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันง่ายสำหรับเรา แต่สำหรับผมผมมองว่าบางทีมันก็วุ่นวาย มาดูตรงนี้ดีกว่า ด้านล่างสุดครับ การ์ดระดับ DD นะ การ์ดระดับ SSR แท้ทุกแบบ จะมี status เมื่อบวกถึง 16 เป็น status ที่พิเศษยกเช่นยกตัวอย่างตู้กูป๋อ ถ้าบวก 16 จะเป็น critical บวก 3.5 อันนี้เห็นไหมต้านประลอง ถนัดประลอง ถ้าเป็นพวกเทียม 1216 เนี่ยไม่มี จะไม่มี จะต้องเป็นของเป็นพวกนี้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อเราสะสมการ์ดได้ถึงระดับหนึ่ง ก็อยากจะให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปใช้พวกที่มันบวก 16 แล้วได้ status เต็มๆไปเลย ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งก็ถึง พอเราเผลอๆมันก็ถึง แต่ว่าตรงเนี้ยยังไงได้แน่นะครับมาดูเห็นไหมไล่ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมไล่ตีบวก 16 3.5 คี3 damage คี3 damage คี3ถนัดล่าวิญญาณ3ถนัดล่าวิญญาณคืออะไร ถนัดล่าวิญญาณคือ damage ที่เอาไว้กระทำต่อการเล่น PVE เท่านั้น ต่อสัตว์ประหลาดเท่านั้น แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นการเล่น PVE แต่ว่าเราปะทะกับผู้เล่น หมายถึงว่าปะทะกับศัตรู NPC ที่มันหน้าตาเหมือนคนน่ะ มันจะนับเป็นสัตว์ประหลาดไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์ แต่อาจจะนับก็ได้นะครับ ดังนั้นถนัดล่าวิญญาณจะเป็น status ที่เอาไว้เล่น PVE อย่างเดียว แต่ status พวก Critical กับ Critical Damage จะใช้ได้ทั้งหมด ทั้ง PVE แล้วก็ PVP ดังนั้นก็ทำไปครับ เอามาวาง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 แล้วค่อยๆตีบวกไล่ไป ให้มันเป็น 16 16 16อย่างทดสอบเติบโตนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็ทำเป็น 16 16 ถนัดล่าวิญญาณ damage critical damage critical damage critical ถนัดล่าวิญญาณ พวกนี้ปนๆกันไป เราทำให้มันได้ พอทำปั๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่า status พวกเนี้ยที่แต่ก่อนเราหาไม่ค่อยได้เลย ปกติตอนเล่นใหม่ๆถนัดล่าวิญญาณเราแทบจะเป็น 0.5 0.7 พวกนี้นะครับ อันนี้ก็ได้18เนี่ย critical 72 ครับ critical damage 215 พวกนี้มันจะมาจากการ์ดซะส่วนใหญ่เลย มันจะช่วยทำให้เราได้ตรงนี้เยอะมากนะครับ ต่อไปทักษะการ์ดตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับผมได้ข้อมูลมาว่าเปิดตอนประมาณเลเวล50 ตอนนี้จะทำอะไรไม่ได้ status การ์ดตัวนี้ขอติดไว้ก่อน เพราะว่าผมยังไม่มีข้อมูลมากกว่านี้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำ ultra rare การทำ Ultra Rare เนี่ย ถ้าทำได้ ก็ทำเลยก็ได้ แต่มันจะมี quest ขึ้น Ultra Rare อยู่ เราสามารถเอามันขึ้น Ultra Rare ก่อน แล้วค่อย ถอดทิ้งครับ ขึ้นเสร็จปั๊บแล้วก็ กับไอเนี่ยถอดลดขั้น ให้มันกลับกลายเป็น SSR เหมือนเดิมก็ได้ แล้วเอาของกลับคืนมาก็ได้เพื่อให้มันผ่าน quest นะครับ ทีนี้การทำ Ultra Rare เนี่ยดูยังไงบ้าง วิธีทำ Ultra Rare ก็คือจะทำได้ต่อเมื่อมีขุนพลแบบเดียวกันเกรด SSR ซ้ำ3ใบ อย่างเช่นถ้าผมมีตู้กูป๋อเนี่ย อีกใบหนึ่งผมกดปั๊บ ผมกดหลอมเนี่ย มันก็จะไปเอาตู้กูป๋อมา3ใบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาดูตรงนี้ ตรงนี้แต่ก่อนมันจะมีแค่เลเวล2มันจะกลายเป็น4เลเวลนะครับผม ถ้าผ่านตรงเนี้ย สมมติผมได้ตู้กูป๋อมาผมทำเป็น UR เนี่ย มันก็จะได้นี้เลย เป็น 2.5 เสร็จแล้วมันก็จะสุ่ม status พิเศษตรงนี้ให้ด้วย มาดู 1 1 คืออะไร อ่ะเดี๋ยวให้ดู มันนี่คือนะ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7 status 1สุ่มอะไรบ้าง มันจะบอก 2สุ่มอะไรบ้าง 3 4 5 6 7 สุ่มช่วงกว้างมากนะครับ เท่านั้นไม่พอนะ โอกาสออกยิ่งน้อยมากๆ ยกตัวอย่าง พอเราทำเป็น UR ปั๊บ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือล้าง status เก่าออก แล้วก็ เอา status ใหม่เข้าไป แล้วหาค่าที่ดีที่สุด ซึ่งมันต้องใช้ตัวนี้ แก่นสาร HP มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ตอนแรกว่ามีเยอะแล้ว แต่พอเข้าจริงๆ ผมมาทำการ์ด UR 4-5 ใบเนี่ยไม่พอ เพราะอะไร เพราะ status ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ผมทำหูลีน่าเป็นตัวแรกหมดเยอะมากเลย เนี่ย ผมจะเอาพวก cri damage หรืออะไรก็ตามมาได้อัตราต้านประลองนะครับ ก็เลยเออเอาก็ได้วะ มาตัวเนี้ยได้ critical ก็จริง แต่ว่า critical ลงไปอยู่ที่บวก 20 เมื่อไหร่จะตีถึงบวก 20 ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ได้ถนัดประลอง 4% นะครับ แต่ว่าลงไปอยู่ที่เลเวล 20 ด้วย ผมก็เลย ยังไม่เคยเจอช็อตที่จะเป็นของสีส้มสีแดงพวกเนี้ย แล้วอยู่ตั้งแต่เนี่ยเลเวลนี้เลเวลนี้เลเวลนี้ไม่เคยโผล่มาเลยนะ เออ มันยากมากเลย ดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องระยะยาวครับ แต่ว่าการที่ผมเอา Ultra Rare มาอยู่ในหน้าเดียวกันมันเป็นความจงใจ จงใจของอะไร จงใจของตรงนี้ นี่ไง เห็นไหมครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เห็นไม่ชัด เอาตรงนี้ก่อน SSR ตรงนี้ พอ UR จะได้ตั้งค่าตรงนี้ถูกไหม ผมก็เลยมาทำที่นี่ ก็เลยได้ของ UR มา ขั้นต่อไปจะเป็นต้องเป็นจุดไฟ จุดตำแหน่งไฟ 30 จุด อันนี้ผมยังไม่รู้คืออะไรนะครับ ตรงนี้ เหล่านี้ ก็จะเป็น อะไรที่เกี่ยวกับตัว การ์ดนะครับซึ่งค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ แต่ดีมากๆเลยนะมันเพิ่ม CP ให้เราแล้วก็เพิ่ม status ความเก่งกาจให้เราได้ดีไม่ต่างจากการที่เราเอา คริสตัลไปสุ่มขุนพลนะครับตัวนี้ ส่วนเรื่องการอัญเชิญ มาดูการพูดถึงการอัญเชิญด้วยแล้วกันไหนๆก็เกี่ยวกับการ์ดด้วยละ การ์ดเนี่ย มันจะ พอเราอัญเชิญมาแล้วมันจะให้เรากดก่อนว่าวันนี้เราต้องการใครบ้าง อย่างตอนเนี้ย เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนผมอาจจะต้องขึ้น UR อีกต้องเลือกบางตัวไว้ ก็คือ เวลาเราเปิด10แพ็ค4ครั้งอ่ะ1 2 3 4เห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4ในครั้งสุดท้ายอ่ะ มันจะให้เรา สุ่มฟรีๆได้อีก4ครั้งซึบซึบซึบแล้ว ออกตัวอะไรดีที่สุดเราสามารถล็อกไว้ได้นะครับนี่คือวิธีการ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าเงื่อนไขแล้วก็ล็อก หาล็อกไอ้ที่มันดีที่สุดซะ ถ้าใครงงว่าเป็นเพราะอะไรว่าผมพูดถึงอะไรอยู่ลองเปิดดูก็รู้เดี๋ยวจะไม่งงนะครับก็จะได้มาเปิด โอเค น่าจะ ครอบคลุมแล้วล่ะ UR ก็บอกแล้ว การตีบวกอะไรพวกนี้ก็บอกแล้วงั้นก็น่าจะประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ